สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องพังปูเป้ของเรานะคะ บรรยากาศตอนช่วงเช้านะคะ สายๆนะคะ วันนี้มีอะไรให้คุณแม่ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ บ้านพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านปูเป้ของเรานะคะ ตะปูนะคะ ดีดออกมาเลยนะคะ พังแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ จะยึดอยู่กับตรงนี้นะคะ ได้หลุดออกมาแล้ว ดีนะคะ ไม่ล้มทับหัวนะคะ ปูเป้ก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ดีไม่ล้มทับหัวน้องช้างของเรา ก็ล้มมาแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้มาค้ำไว้ กลัวว่าจะถล่มออกหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ที่เอาไว้จอดรถเอาไว้อยู่ร่มนะคะ ก็เลยเอาน้องมานอนนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังหาคะแนนนะคะ เพื่อได้ไปสร้างบ้านให้น้องปูเป้นะคะ คะแนนก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะคะ ก็กำลังจะไปดูพื้นที่นะคะ มาทำบ้านให้น้อง ตอนนี้ก็รอช่างนะคะ รอช่างมาตีราคาให้อยู่นะคะ ว่าจะเอาเสานะคะ 6 เสานะคะ ให้น้องนะคะ เผื่อน้องมีตัวน้อยๆนะคะ ก็เพิ่งผสมพันธุ์ไปได้ 3 เดือนกับพลายทองคูณนะคะ แล้วก็ทำความกว้างไว้นะคะ เผื่ออนาคตนะคะ นี่นะ หลุดออกหมดแล้วค่ะ ไม่มีที่ร่มจะอยู่นะคะ ไม่มีร่มจะนอนเลยนะคะ ทีนี้ ก็ยังดีนะคะ ที่ไม่ล้มใส่หัวน้องช้างนะคะ เพราะว่าก็มีหลังคาตรงนี้ค้ำไว้อยู่นะคะ ค้ำกันไว้อยู่ กินยาสบายใจเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ตกใจนะคะ กลัว ตกใจแล้วก็กลัวนะคะ ตอนนี้เราก็เลิกกลัวแล้ว ตอนนี้ควานโนก็ได้ไปตัดอ้อยนะคะ อยู่ที่อำเภอสตึกมาให้น้องกินนะคะ ไปตัดอ้อย เหมาไร่อ้อยมาตัดอ้อยให้น้องได้ทานนะคะ มาเด้อขวัญเอ้ย ปูเป้ตกใจเด้อค่ะ มาเด้อขวัญเอ้ย ตะปูก็ดีดออกนะคะ ก็นานแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็นานแล้วก็ผุพังเป็นธรรมดานะคะ ตามอายุไขนะคะ สังกะสีก็เก่าๆแล้วนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังหาคะแนนนะคะ มาทำบ้านให้น้องนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ให้ช่างนะคะ มาตีราคาให้นะคะ ก็รอควานโนมาก่อนนะคะ มาจากตัดอ้อยก่อน ควานโนตัดอ้อยมา พรุ่งนี้เขาจะได้ตีราคากันนะคะ จะทำเท่าไหร่นะคะ ก็มีทุนไม่เยอะก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ทำพอได้อาศัยให้น้องหลบแดดหลบฝนให้น้องได้นอนนะคะ ก็จะไปทำอยู่ที่สวนนะคะ สวนหญ้าที่น้องปลูกไว้นะคะ ได้ไปทำตรงนู้นนะคะ ก็จะทำครึ่งนึงให้น้องแล้วก็ปลูกหญ้าให้น้องได้ทานไปด้วย ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นมาอีกแล้วนะคะ น้ำได้ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ อ๋อ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้แม่ๆดูนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะอัปเดตไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องพังปูเป้ของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ